แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะพวกเราแซ่บพาซ่าใครที่ชอบกินข้าวมันไก่นะคะ
สวัสดีครับ แซ่บพาซ่า
ตามมาทางนี้เลยค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เราสองคนพาคุณผู้ชมมาเช็คอินกันที่ร้านข้าวมันไก่นายโฮค่ะ ข้าวมันไก่ดีกรีมิชลินที่เปิดขายมามากกว่า ยี่สิบ ปี ร้านนะคะ ตั้งอยู่ใกล้กับวัดศรีสาทองจังหวัดนครปฐมนี่เองค่ะ
ความเด็ดของร้านนี้นะครับเขาเป็นข้าวมันไก่สไตล์สิงคโปร์เนื้อไก่เขาเนี่ยจะนุ่มๆ แน่นๆ
อืม
ฉ่ำๆเลยครับผมราดด้วยซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันงาหอมๆใครที่ชอบทานข้าวมันไก่นะครับผมบอกเลยห้ามพลาดที่จะมาเช็คอินที่นี่ครับแต่ฝนเราต้องรีบสั่งกันแล้วนะครับ
อืม ใช่ค่ะ ต้องรีบค่ะ เพราะว่าร้านนี้เขาเปิดเช้ามากตั้งแต่หกโมงครึ่ง
อืม
ปิดตอนประมาณบ่ายโมงนิดๆเอง เพราะว่าไก่หมด เพราะฉะนั้นเรารีบไปสั่งเลยดีกว่าค่ะ
ไปกันครับ
และตอนนี้นะคะ ไก่ต้มเนื้อแน่นๆอวบๆก็มีอยู่ตรงหน้าเราแล้วค่ะ และข้างๆฝนนะคะ ก็คือเจ้าของร้านคุณป้าวันนี้ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับผม
ค่ะสวัส
ะ
สวัสดี
ดีค่ะสวัสดี
คุณ
ครับ
ค่ะ
ป้าวันนี้ค่ะ เห็นบอกว่าข้าวมันไก่ร้านของคุณป้าวันนี้เนี่ย
ค่ะ
เป็นข้าวมันไก่ที่ได้รางวัลแบบดีกรีมิชลิน อยากรู้ว่ามันเป็นสูตรมาจากไหนคะ
อ๋อสามีชาวเป็นชาวสิงคโปร์
อ๋
อ่า
แต่ก็จะใช้ผสมกันสิงคโปร์กับไทย
อ ค่ะ ก็เป็นสูตรของสามีของคุณป้าวันนี้นั่นเอง
ใช่ค่ะ
นี่
ผมขอถามหน่อยแล้วข้าวมันไก่ของร้านเราเนี่ยพิเศษแตกต่างจากร้านอื่นยังไงครับ
เนื้อแน่นค่ะเพราะว่าจะจะจะเลี้ยงถึงเดือนขั้นต่ำก็สี่ห้าเดือนมันไม่ใช่
ครับ
อ๋อ
ไก่ตลาดมันเป็นไก่สามสายพันธุ์
ไก่สามสายพันธุ์ ทำไมต้องใช้สามสายพันธุ์นี้ที่มารวมกันแล้วเป็นตัวเดียวมันเป็นยังไงคะ
มันคือว่าเนื้อมันจะนุ่มเอกลักษณ์ของเขาเนื้อก็จะเยอะด้วยถ้าหนังมันมากก็ไม่อร่อยอันนี้เขาก็พอดีพอดี
อา
เนื้อนุ่มหนังกำลังดี
ค่ะ เนื้อนุ่ม
อา
ค่ะเนื้อนุ่มแน่น
คือแต่ละสายพันธุ์ก็จะให้ข้อดีของเขาอะเนาะ
ใช่
และทางร้านเรามีเทคนิคยังไงที่ต้มแล้วยังเนื้อยังนุ่มแน่นขนาดเนี้ยครับผมครับ
เวลาเราต้มอ่ะต้องดูเวลาด้วยใช้เวลาตัวใหญ่ตัวเล็กก็แล้วแต่ต้มนานเกินไปก็ไม่อร่อยน้อยหน่อยมันก็ไม่สุกที่นี่จะไม่ต้มทีเดียวค่ะ
อืม ครับ
เช้ามาก็ต้มรุ่นหนึ่งก่อนแล้วก็พอใกล้หมดเราก็รีบทยอยต้มขายไปต้มไปนะคะ
อา
ต้มเอาไว้แล้วมันจะกระด้าง
อื
มันจะไม่อร่อย
มอย่างนี้ปกติอะค่ะวันหนึ่งขายเฉลี่ยได้กี่ตัวคะ
ถ้าวันธรรมดามันก็น้อยหน่อยสิบกว่าตัวถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็ยี่สิบกว่าตัว
โอ้ ครับ
ตัวข้าวอะค่ะ ใช้ข้าวอะไรบ้างคะ
โอ้เราใช้ใช้ข้าวหอมมะลิตราส้มโอ
อุ๊ย
ต้องตานี้ด้วยเหรอคะ ทำไมอะคะ
ค่ะเดี๋ยวเพราะว่าคือว่าข้าวเขาดีอ่ะหอมแล้วก็มันนุ่มหอมอร่อย
ค่ะ
เรียงเม็ดเนาะ
อ๋อ
เรียงเม็ดดีค่ะแต่ว่าไม่แฉะไม่อะไรอย่างเงี้ยคือว่ามันอร่อยอะค่ะ
ที่ผม อืม เหมาะสำหรับทำเมนูข้าวมันไก่ของเราเนี่ยเนาะ
กาเขา ค่ะข้าวมันไก่ ใช้เฉพาะข้าวหอมมะลิเก่าโดยเฉพาะเลย
ครับ
ข้าวนุ่ม
อ่ะคุณแม่พูดถึงความพิเศษของน้ำราดหน่อยน้ำราดเราเนี่ยเป็นซีอิ๊วกับน้ำมันงาใช่ไหมครับอันนี้แบบสไตล์สิงคโปร์เลยไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
อืม
ทำเองทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
ทำเองค่ะ
ค่ะ แล้วน้ำจิ้มล่ะคะ
อ๋อ จิ้มเป็นสูตรยังไง
มันก็เหมือนกันแหละสูตรสิงคโปร์กับไทย <laughs>
อ๋อ
อ๋อเนี่ย
สิงคโปร์เขาจะไม่ค่อยเผ็ดแต่เรา
ครับ
ค่ะ
เผ็ดรสจัดจ้านกว่า
ผสมผสาน
ค่ะค่ะค่ะ
น่าใช่ลูกครึ่งนิดนึงเนาะอ
ลูกครึ่งลูกครึ่งค่ะ
ค่ะน้ำจิ้มเนี่ยที่เป็นแบบไทยเนี่ยหนูเห็นใส่ขิงเยอะมาก
ืม
ต้องเยอะค่ะมันหอมมันหอมค่ะส่วนมากเขาจะใช้ขิงเยอะมันมันทานตะไก่แล้วมันอร่อยค่ะ
ทำไมอะคะ อ๋อ
เนาะ
มันเข้ากันค่ะเข้าค่ะค่ะค่ะ
ไก่กับขิงเนาะคุณแม่เนาะ อืม
แล้วก็มีน้ำมันงาด้วยเราก็จะใช้น้ำมันงา
อ่า ครับผม
ค่ะ
น้ำซุปอะค่ะ เมื่อกี้หนูเห็นเข้าไปในครัวเนี่ยเห็นแบบว่าต้องใช้โครงไก่ในการต้มด้วย
ใช่คือต้องใช้ค่ะมันมันความหอมและความหวานจะใช้แต่โครงไก่กับน้ำต้มไก่
โครงไก่จริงๆ
หวานจากตัวซุปเลย
ค่ะใช้เกลือเกลือ
ใช้เยอะไหมคะวันหนึ่งโครงไก่ทีก็
บางทีก็สิบกว่าตัวยี่สิบตัวก็ใส่ค่ะ
อ่า
งั้นอยากให้แนะนำเมนูหน่อยค่ะว่าที่ร้านมีเมนูอะไรบ้าง
มีเนื้อน่องสะโพก
ค่ะ
แล้วก็เนื้อหน้าอกอะไรพวกนี้แหละค่ะถ้าเนื้อ
คุณแม่ผมถามหน่อยส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ชอบกินแบบเนื้ออกหรือเนื้อน่อง
เนื้อน่องค่ะเนื้อน่องจะขายดี
เนื้อน่องเนาะ มันฉ่ำเนาะ
ค่ะค่ะเนื้อน่องมันจะอร่อย
อืม
แล้วอย่างนี้มีคนมาขอซื้อไก่ทั้งตัวไหมคะ
ครับ
มีค่ะมีค่ะ
เราก็ขายเหมือนกัน
ขายค่ะเป็นตัวก็ขายค่ะ
ต้องสั่งล่วงหน้าไหมคะ
ไม่ต้องล่วงหน้าหรอกค่ะแต่ถ้าจะเอาเยอะหรือว่ากลัวจะไม่ทันอะไรไม่ได้อะไรก็จองไว้ดีกว่า
งั้นให้คุณป้าวันนี้ฝากร้านให้ชวนคุณผู้ชมมากินข้าวมันไก่ในโฮกันเยอะๆเลยค่ะ
ค่ะ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงว่าถ้า ชอบใจก็มาทานปักหมุดหน้าวัดเสถียรเลยค่ะหน้าวัดเสถียรข้าวมันไก่นายโฮ
ค่ะ อ่า ได้เลยอยู่นครปฐมนี้เองใกล้ๆมากๆเลย
ค่ะค่ะค่ะ
ครับผม
เนาะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่
ค่ะค่ะ
ขอบคุณคร
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ับขอบคุณครับ
ค่ะ
และตอนนี้นะคะถึงเวลาที่เราสองคนต้องทำหน้าที่สำคัญแล้วนั่นก็คือการชิมค่ะวันนี้เราได้สั่งมาแบบนี้เลยมีข้าวมันไก่ธรรมดานะคะห้าสิบบาทค่ะข้าวมันไก่พิเศษหกสิบบาทนะคะแล้วก็ไก่สับจานเล็กหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะส่วนไก่สับน่องจานใหญ่สามร้อยยี่สิบบาทค่ะ
ครับเดี๋ยวมาเริ่มกันที่จานนี้เลยครับจานที่ขายดีที่สุดก็คือเนื้อน่องนะฝน
จ้ะ ดีค่ะ
อ่าเนื้อน่องสะโพกนะครับ เมื่อกี้นะครับผมชิมแบบไม่ได้จิ้มเลยนะคือเขาจะราดน้ำมันงากับตัวซีอิ๊วมาใช่ไหมครับมันก็จะหอม
อืม
หอมมากเลยเนาะฝนเนาะหอมตัวน้ำมันงาครับผมแล้วก็จะเค็มอ่อนๆจากตัวซีอิ๊วแล้วพอกินกับน้ำจิ้มแล้วนะครับน้ำจิ้มก็คือเด็ดมากเลยเพราะว่าเผ็ดแล้วก็แบบหอมตัวขิงเช่นกันเหมือนเขาให้ขิงมาเยอะมากเลยเนาะอืม
อืม ไก่นุ่มมากมากๆๆๆเลยค่ะ เข้ากันดีมากๆเลยกับตัวน้ำซอสที่เป็นซีอิ๊วกับน้ำมันงา คือมันไม่มันไม่เลี่ยน
อืม
แล้วเวลาเรากินกับตัวข้าวมันนะคะ มันข้าวมันกำลังนุ่มกำลังดี แต่ว่าเป็นเม็ดเรียงสวย
อืม
มันรู้แล้วว่าทำไมต้องใช้ข้าวหอมมะลิเท่านั้น หอมนุ่มแต่ว่าไม่แฉะค่ะ น้ำจิ้มนี่คือแบบอื้อฮือ ยิ่งเสริมทำให้ข้าวมันไก่เขายิ่งอร่อยมากขึ้น มันเผ็ดก็จริงนะ แต่มันเข้มข้นแล้วก็ได้ความแบบใส่ขิงเต็มๆ
ครับผม
ตัวน้ำซุปอันนี้ก็เหมือนกัน หอม
อืม
มีสาหร่าย เลิศค่ะ บอกได้คำเดียวว่าอร่อย สมมงมิชลินจริงๆค่ะ
อืม
โอ้โฮคุณผู้ชมคะใครกำลังมองหาข้าวมันไก่ที่แบบเนื้อนุ่มๆแน่นๆน้ำจิ้มเด็ดนะคะแนะนำเลยว่าให้มาลองที่ข้าวมันไก่นายโฮค่ะเป็นอีกหนึ่งร้านที่บอกเลยว่าต้องขอยกนิ้วให้จริงๆไก่เขาดีมากๆเลยค่ะที่สำคัญคือราคาเริ่มต้นห้าสิบบาทเท่านั้นเองอยู่แค่จังหวัดนครปฐมขับรถมาชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้วค่ะ
ใช่เลยครับฝนแต่แนะนำคุณผู้ชมนิดนึงนะครับให้มาชิมข้าวมันไก่ในโฮเนี่ยตั้งแต่เช้าหน่อยเพราะว่าร้านน่ะเขาเปิดตั้งแต่หกโมงครึ่งจนถึงบ่ายโมงครึ่งรีบมาเดี๋ยวไก่หมดครับผมหยุดวันอังคารวันเดียวครับ
ส่วนช่วงหน้าคุณแพมกับคุณป๊อปปี้จะพาไปเช็คอินกันที่ร้านแซวก๋วยเตี๋ยวหมูสูตรโบราณย่านสุขุมวิท สี่สิบเก้า ที่บอกเลยครับว่าร้านนี้คนแน่นร้านทุกวัน หมูสับนุ่มๆ มีมันแทรกนิดๆ น้ำซุปหอมๆอื้อหือแค่นี้ก็อยากชิมเหมือนกันแล้วครับพักกันสักครู่ครับ
แซ่บ พลาซ่า
โอ้ยว่าจะทักนานแล้วคุณแพมวันนี้เนี่ยคุณแต่งตัวมาดูดีหน้าก็ฝรั่งรวบผมมาก็ดูเซ็กซี่ว้าวทำไมแต่งหน้าเบาๆแต่มันเข้าหน้าพอดีจะแบบนี้
ยังไง เอาพอแล้ว
ทำไมอ่ะ
โอ้ยแซวอยู่นั่นแหละ
อ้าวไม่เซลได้ไงวันนี้เราอยู่หน้าร้านแซวครับก๋วยเตี๋ยวหมูสูตรโบราณตำนานกว่า สี่สิบ ปี อยู่สุขุมวิท สี่สิบเก้า นี่เองเข้ามาร้านอาจจะไม่ใหญ่มากแต่การันตีครับว่าคนเข้าออกกันเยอะแยะเพราะว่าร้านนี้อร่อยจริง
อ่า ค่ะ อืม นี่จะบอกว่าใครชอบกินก๋วยเตี๋ยวน้ำใสต้มยำก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ
อืม โอ้โห
หรือก๋วยเตี๋ยวแคะเนี่ยต้องมาลองให้ได้นะเพราะว่าแอบดูรีวิวมาแล้วที่เนี่ยเด็ดจริงป๊อปปี้
ครับ เฮ้ย ใช่ไหมคุณแพม
เออต้องกินให้ได้เลยโดยเฉพาะนะคะคือหมูสับหมูสับเขาเนี่ยนุ่มๆหอมๆแล้วมีมันแทรกนิดๆจ้ะเราอย่ารอช้าไปเข้าแถวดีกว่าเพราะว่าคนเยอะแล้วตอนเนี้ย
เอ อ อู้ ไปเร็ว คนเยอะแล้วเร็วเร็วเร็วไปเร็วสั่งเลย
นะ ไปเร็ว
ตอนนี้เราอยู่กับเฮียโต้งเจ้าของร้านแซวครับ สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีค่ะเฮีย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ถามนิดนึงเลยเฮียทำไมชื่อร้านว่าแซว
<chuckles> เออ นั่นดิ
เออ
ทำไมอะคะ
จริงๆเป็นของเดิมใช้ว่าว่าแชลครับ แล้วพอดีทางหม่อมถนัดศรีอะครับเขามาให้ก็เปลี่ยนเป็นโซโซ่ครับก็เลยเปลี่ยนมาแล้วพอดี
เออ
ก็กลายเป็นแซว
ใช่ครับแต่พอดีคุณพ่อชอบแซวลูกค้าด้วย
อ๋
อ๋
ลูกค้าก็จะติดเรียก
อ
อ
ลุงแซวลุงแซวอะไรกัน
เป็น character ของคุณพ่อ
ใช่ครับ
ซึ่งส่งทอดมาสู่ลูกไหมฮะ
นิดหน่อยได้น้อยมาก
นิดหน่อยโอ้ยเฮียต้องถามก่อนว่าร้านนี้เนี่ยตั้งแต่รุ่นคุณพ่อเนาะกี่ปีแล้วครับ
อืม ไม่ประเด็น
สี่สิบสองนะครับ
อ๋อ
สี่สิบสองปี
ครับ
อยากรู้ว่าทีเด็ดของที่ร้านเนี่ยอะไรเด็ดที่สุด
ซุป
ซุปเหรอเฮีย
อยู่ที่ซุป
ซุปก๋วยเตี๋ยว
เพราะอะไร
มันยังไง
ต้องซุปเลย
อะคะ
เออ
ร้อนลวกปาก
แล้ว <laughs> ไอ้ร้อนลูกเปล่าเพราะลูกค้าลืมเป่าแต่ว่าถ้าลูกค้าเป่าแล้วรสชาติมันจะเป็นยังไงเฮีย
ร้อน เราใช้กระดูกหมูเยอะฮะใช้กระดูกเยอะ
อืม
มันเลยหวานอร่อยแบบนี้เนาะ
ใช่ๆแล้วก็หมูสับเราใช้เยอะมากมันจะหวานกับหมูหมูก็คือหมูสับกับตัวกระดูก
อ๋อ
อืม อยากรู้ว่าที่บอกว่าสูตรโบราณอะ มันโบราณยังไงคะ
อืม
ก็ตั้งแต่ตอนแรกที่ทำมาก็ยังเป็นอย่างนั้นอ่ะมันยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เปลี่ยน
อะไรมากมายแต่ว่าก็คืออย่างเย็นตาโฟอย่างต้มยำเนี่ยเราก็ทำให้มันรสจัดขึ้น
สำหรับคนที่ไม่ชอบการปรุงก็กินแล้วพอดีสำหรับใครที่ชอบความจัดมากขึ้นก็ไปปรุงเพิ่มเติมได้อีกหน่อย
ใช่ๆเพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเราทำจัดไปอะมันแก้ยากแต่ถ้าเกิดเราทำอ่อนเนี่ยเราสามารถปรุงเพิ่มได้
ถูกไหมฮะเฮีย เออ แล้วมีอะไรที่แบบว่าเด็ด
แล้วก็วัตถุดิบวัตถุดิบ
นอกจากวัตถุดิบ
วัตถุดิบที่เลือก
ใช่ๆวัตถุดิบเราก็ต้องเลือกสรร
อืม อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
อืม เออ
ทุกอย่างเลยครับหมูหมูลูกชิ้นอะไรพวกเนี้ยหมดเลยหมูบดที่นี่ก็คือจะกินจะนุ่มๆหน่อยไม่แบบแข็งกระด้างเหมือน
ใช่ใช่
เออทำไมหนูทำแล้วมันแข็งอันนี้ทำยังไงถึงได้นุ่มขนาดนี้อะคะ
เนื้อใช่ มัน มันจะนี่มันจะแบบนุ่มๆปุยๆหน่อย
เออ
มันมีเทคนิคมัน
เส้นบะหมี่ก่อน
อย่าง
มันมีแบบไหนบ้างนะเฮียเส้นบะหมี่น่ะ
ผมชื่นชม
มันมีแบบกลมกับแบบแบนเขาเรียก
เออ
เออ
บะหมี่แบนเขาเรียกบะหมี่เป๊าะ
บะหมี่ป๊ออันนี้คือแต่รุ่นแบบอ๋อมันแบบป๊อจริงๆแปลว่าแบนเหรอเฮีย
เป๊าะก็คือแบน ใช่ใช่ ใช่
อ๋อเหรอ
ก็ อ่ะ แล้วมาถึงปุ๊บเนี่ย เมนูแนะนำที่เฮียแบบว่าอยากแนะนำมากๆเลยคือต้องสั่งมีเมนูอะไรบ้าง
ทุกคนสั่งเลยเอามาถึงปุ๊บทุกคนสั่งเฮีย
เออ
เดี๋ยวนี้นะลูกค้าจะกินบะหมี่แห้งยำเยอะ
อ่าแต่จริงๆต้องบอกว่าอีกหนึ่งเมนูไฮไลท์คือต้มหมูสับ
ใช่ อันเนี้ยเด็ด
เออมันยังไงเฮียเนี่ย
คือตอนแรกมันไม่มีหรอกนะลูกค้าเขาสั่ง
เออ คือลูกค้าระบุเลยว่าเอาแค่นี้
ใช่แล้วมันก็เออตอนหลังมันก็กลายเป็นเฮ้ยคนมันสั่งเยอะขึ้นเรื่อยๆ
อยากรู้ว่าราคาเริ่มต้นเท่าไหร่
หกสิบ
อุ้ยในย่านสุขุมวิทราคาเริ่มต้นหกสิบบาท
หกสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบร้อยหนึ่ง
สั่งได้เลย
ถ้าสั่งแบบครบเครื่องเลยให้เฮียรังสรรค์มาจานหนึ่งจะมีอะไรบ้างในนั้นอ่ะ
ก็จะ ก็จะมีหือกล้วย
อ่า
อืม
เครื่องในก็คือจะมีตับให้ชิ้นหนึ่งหมูหมูสับลูกชิ้นมีสามอย่างลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งลูก
เออ
อา
ชิ้นบะอีลูกชิ้นแคะ
อ๋อ
โอ้โหก็ก็แน่นแล้วนะ
ก็แน่นนะถือว่าแน่นนะ
เออเอาเฮียฝากร้านหน่อยครับเชิญฮะ
ร้านแซวสุขุมวิทสี่สิบเก้านะครับเข้ามาในซอยนิดหนึ่งนะครับประมาณห้าสิบเมตรอยู่ซ้ายมือนะครับผมเปิดประมาณแปดโมงครึ่งปิดบ่ายสามครึ่ง
อา
เออมีปิดวันไหนไหมเฮีย
หยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันครับ
วันเดียวเลย
ครับ
เออมา
อา สำหรับวันนี้เราไม่รบกวนเฮียแล้วเนาะ ต้องขอบคุณเฮียมากๆเลยค่ะ
อืม เฮียขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
อา
มาเข้าร้านแซวแล้วเนี่ยก็ต้องสั่งเมนูที่เริ่มต้นมากับทางร้านเขาเลยครับคือบะหมี่แห้งยำแต่ต้องเป็นบะหมี่เส้นเป๊าะด้วยนะเพราะว่าร้านนี้เขา
อา อ๋อ
ต้องบอกเลยว่าเครื่องแน่น ความอร่อยของเขาครับเส้นเป๊าะเขาพอดีมากๆเหนียวนุ่มหนึบ
อืม
และที่สำคัญความหวานจากการปรุงต้มยำของเขามาเนี่ยมันให้ความกินแล้วรู้สึกแบบ ทานเรื่อยๆ
เออ
เพลินๆรสชาติกลมกล่อม
อืม
แล้วความหวานของหมูสับเขาการันตีจริงว่าร้านเนี้ยโหมาต้องสั่งหมูสับแยกต่างหากไปกินเพิ่มด้วยอร่อยจริง
อา เมื่อกี้ป๊อปปี้บอกให้สั่งหมูสับเพิ่มใช่ไหม
ใช่
นี่จ้ะสั่งมาแล้ว
โอ้โหทันใจมากเลยคุณแพม
โอ้โฮ ทันใจมาก แล้วก็ดูสิ ให้หมูสับแบบเยอะ ๆ แบบจุก ๆ แบบนี้เลยค่ะ ลองชิมดู
เป่าด้วยนะมันร้อน โอ้ยควันออกเลย
อืม คือเป็นหมูสับที่นุ่มที่สุดที่เคยทานมาเลยอะ มันนุ่มจริง ๆ ปกติอะเราอาจจะเจอหมูสับที่มันแบบร่วน ๆ ไง
อืม
เออ แต่อันเนี้ยมันจะมีความแบบไม่รู้เขาทำยังไงอะ มันนุ่มแล้วก็สลับกับความหวานที่เขาปรุงมาเนาะ แล้วมันจะมีความแบบมันแทรกกำลังดี ทานกับน้ำซุปร้อน ๆ เนี่ยคือมันเพลิน ใครไม่อยากกินเส้นเนี่ยสั่งเมนูนี้ก็ได้ อร่อย
อร่อย
ดี จะบอกว่าลูกชิ้นเขาอะ ลูกชิ้นปลาเขาแบบอร่อยมาก มันจะมีความนุ่ม
อืม
แล้วรสชาติเขาจะมีความแบบหวาน ๆ เค็ม ๆ แบบอ่อน ๆ ส่วนน้ำซุปเนี่ยก็คือ อร่อยหวานจากตัวหมูสับ ดีมาก
ใช่ ทีเด็ดผมกินบะหมี่แห้งเป๊าะไปแล้วนะครับแบบยำเนาะเราต้องกินแบบน้ำดูบ้างเพื่อเปรียบเทียบความอร่อยว่าต่างกันยังไง
อืม
นี่ฮะ อันนี้เป็นเส้นบะหมี่ธรรมดานะไม่ได้เอาแบบเป็นเป๊าะมานะครับ อยากรู้ว่าเส้นอื่นๆเขาจะเด็ดไหม โอ้โห
อืม
อืมสำเนาบะหมี่เขาถูกต้องมากเลย
เออ
คือต้องบอกว่า บะหมี่ต้มยำเขาเนี่ยมันจะให้ความกินแล้วเส้นมันมีความชุ่มมากขึ้นกินแล้วมันให้ความรู้สึกเหมือนแบบ ความต้มยำเขาเต็มปากดีอะ
ส่วนใครชอบเมนูเย็นตาโฟจะบอกว่าที่นี่มีนะคะ สั่งได้เลย แล้วน่ากินมาก
โอ้โหผมพูดได้เลยว่านี่สั่งกลับบ้านเยอะมากครับต้องพูดนะว่าหมูสับเขาเนี่ยอร่อยนุ่มที่สำคัญมีความมันแทรกที่มันพอดีจริงๆใครมานะสั่งได้เลยครับทั้งก๋วยเตี๋ยวต้มยำหรือก๋วยเตี๋ยวหมูสับนะเด็ดทุกเมนูร้านแซวครับอยู่ที่สุขุมวิทสี่สิบเก้าตรงเข้ามาห้าสิบเมตรอยู่ซ้ายมือใช่
มาก อืม ใครอยากมาเช็คอินแบบพวกเราเนี่ย มากันได้เลย แปดโมงครึ่งถึง สามโมงครึ่งนะคะ
ใช่
ครั้งหน้าเราจะพาไปเช็คอินที่ไหนรอติดตามชมได้เลย ส่วนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบายโอ้เยอะ
หนักมากเลยอ่ะ ช่วยถือหน่อยตัวเอง
แซ่บพาซ่าส์